สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้วันเสาร์สิพามาเที่ยวทะเลสาบด้วยค่ะเด้อ มาถึงแล้วจ้ะ มีลม ลมแห้งค่ะพี่น้อง ทะเลสาบ ห่าน มีห่านพร้อม ห่าน ทะเลสาบ ห่านห่านห่าน แล้วก็จะมีนก มีนกมีคนพายเรือพร้อม โอ้ยแต่ลมคักพี่น้อง แต่ลมนี่เป็นคนหลาย ตรงนี้ก็คนมาชม ดู ชม บรรยากาศธรรมชาติจ้ะ แล้วก็จะมีคนมาตกปลาพร้อม เอ้าห่านตรงนั้นคือไปอยู่ผู้เดียว ปกติคือสิอยู่เป็นคู่กัน ห่านแยกคู่ดังเราแยกวง ตัวนี้กำลังมา กำลัง มาอีก อุ๊ยแต่ลมแห้งแห้งพี่น้อง ห่านตัวนั้นไปอยู่ผู้เดียว มีเป็ดน้ำพร้อม เป็ดน้ำเขายังไปเป็นคู่ ห่านคือจั่งแยกกันเนาะบัด <laughs> ดู เป็ดน้ำเขาละลอยกันเป็นคู่ <laughs> งามบ่จ้า บรรยากาศดีดีซะ เป็นธรรมชาติ นกมาหากินปลา นกมาหากินปลา งามค่ะพี่น้อง มีลมหนาวหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปข้างใน ได้อาหารแล้วจ้า มื้อนี้เป็นวันเสาร์ คนก็เลยหลาย Lautasaari พู้น ฝั่งพู้นมีคนยืนตกปลา คนสิมาย่างออกกำลังกายกันนะจ๊ะ ตามเป็นธรรมชาติอีหลีจ้ะ บรรยากาศ โอ้ย สุดยอด เบิ่งนก นกเป็ด นกเป็ดจ้ะ นกเป็ด นกเป็ด ตัวนี้คือตัวใหญ่แท้ สงสัยครอบครัวพ่อแม่ลูก พ่อแม่ลูกน้ำใสใสพี่น้องเบิ่งเนี่ย คันแม่นร้อนกว่านี้ก็แม่นลงเล่นได้เดะนี่ คันแม่นร้อนกว่านี้ก็เอาสาดมาปูนั่งอยู่แถวนี้ก็เอาอาหารมากินกันโอ้ยม่วนค่ะตกเบ็ดพร้อม ม่วนม่วน นกเป็ด คนเขาไปย่าง คนพากันเข้าไปย่างฝั่งพู้นมันสิเป็นทะเลสาบมันสิมีทรายมีหยังให้นอนอาบแดดสงสัยคนคือสิไป อาบแดดพู้นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งมันสิเป็นทะเลสาบมันสิเป็นแบบว่ามีทรายมีหยังคือจั่งทะเลน่ะคือจั่งแบบชายหาดนี่จ้ะ นกเป็ด สองตัวบ่ยอมขึ้น สองตัวบ่ยอมขึ้นสองตัวพ่อแม่ขึ้นมาอยู่ทุกโคก น้ำใส ใสเนี่ย แต่ว่าคือบ่มีปลาล่ะหึ งามค่ะพี่น้อง ยามหน้าร้อนคนฟินเขาสิมานอนอาบแดดกันอยู่แถวนี้แหละ จ้าตอนนี้ก็สิพาย่างเด้อพี่น้องย่างออกกำลังกาย ออกกำลังกายกัน ย่างออกกำลังกายกันจ้ะ คนฟินออกกำลังกายกันเลยมื้อนี้ พาลูกพาหลานออกมาย่างกัน จ้า เสียงนกฮ้อง เป็นบรรยากาศ ที่สดชื่น ตรงนี้บ่มีคนมาตกปลาเลย น้ำใสใสพี่น้อง น้ำใสคัก เด็กน้อยเล่นอยู่บนเขา นั่งอาบแดด ฝั่งพุ้นก็เป็นบ้านคน นี่กระตัว นั่งอาบแดดกัน พี่น้องน้ำใสค่ะ ตกปลากันพี่น้อง เขามานั่งปิกนิกกันตกปลากันพร้อม นั่งอาบแดดพร้อม ตกปลาพร้อม หน้าฮ้อนคนฟินสิมานั่งอยู่จั่งซี้จ้ะ งาม น้ำก็สะอาดสะอาด มีคนพายเรือพร้อม คนพายเรือ ออกกำลังกายกันค่ะ
Sillä niin en odottanut.
น้ำสะอาด เบิ่งพี่น้องคนย่างออกกำลังกายกัน อากาศบริสุทธิ์ โอ้ย หายใจออกโล่ง ร้านนั้นมาจ้ะ ตอนนี้ก็เดินรอบเกาะแล้วเด้อจ้าเด้อ กำลังสิกลับบ้านจ้าพี่น้องจ้า เมื่อยคัก ย่างรอบเกาะ มันเป็นเกาะบ่ใหญ่ เกาะน้อยๆ ตอนนี้กำลังสิย่างไปรถกลับบ้านจ้ะ มาตกที่เก่าแล้วจ้ะ งามจ้ะ น้ำเขาสะอาดสะอาด น้ำสะอาดมากเลย มันยังบ่ฮ้อนปานใดเด้จ้ะ มันยังมีลมอยู่ อากาศก็ยังเย็นอยู่ ลมหนาว 14 15 องศาจ้ะ แต่ก็มีคนมาย่างหลายเด้ล่ะมื้อนี้ คนมาย่างออกกำลังกายกันจ้า ถ้าหน้าร้อนกว่านี้ ถ้ามันร้อนกว่านี้คนแฮ่งหลายพี่น้อง ย่างเบียดกันเลยนี่ สะพานตรงนี้จ้ะ คนก็ทยอยมา บางคนก็ทยอยกลับ บางคนก็พาลูกพาหลานมาย่าง บางคนกำลังย่างเข้าไป กลุ่มนี้กำลังย่างเข้ามา บางกลุ่มกำลังเข้ามาจ้ะ ตอนนี้กำลังที่ถึงทางออกแล้วจ้า ลมแฮง ตรงนี้ลมแฮง พอเข้าไปในเกาะแล้วบ่มีลม ต้นไม้มันบังลม โอ้ย ที่ขายไอติมคนคือรอคิวซื้อหลายแท้ Se paljon ihminen. Voi meni kotiin autossa. กลับบ้านแล้วเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายจ้า